น้องมะลิแต่งตัวเรียบง่ายเห็นแล้วทำให้คิดถึงปอทฤษฎี ยังคงอยู่ในใจของใครหลายๆคนเสมอเลยค่ะสำหรับพระเอกผู้ล่วงลับอย่างปอทฤษฎีสหวงศ์โดยปอนั้นจากไปเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2559 หากนับแล้วจนถึงวันนี้ก็ประมาณ 6 ปีได้แล้วค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าเขายังคงอยู่ในใจของแฟนๆตลอด เพราะว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น เขาทำความดีและสร้างผลงานเอาไว้มากมาย โดยที่ผ่านมานั้น โบแวนด้าก็ทำงานและดูแลลูกสาวน้องมะลิพาขวัญมาเป็นอย่างดีหากมีเวลาว่างก็จะไปทำบุญให้กับปอตลอดเลย ซึ่งตอนนี้น้องมะลิก็อายุ 9 ขวบแล้ว บอกเลยค่ะว่าความสามารถรอบด้านมากๆ ทั้งร้องเพลงทั้งเต้นเดินแบบและอีกมากมาย ที่สำคัญสาวน้อยเริ่มรับงานละครแล้วด้วยค่ะ อย่างก่อนหน้านี้ในเรื่องฟ้าเพียงดินละครเรื่องแรกของน้องมะลิ สาวน้อยแสดงได้ดีมากๆ น้ำตาสั่งได้เลยค่ะ ล่าสุดโบก็ได้เผยภาพของน้องมะลิที่แต่งตัวเป็นชาวบ้านสุดเรียบง่าย ซึ่งกำลังนั่งอ่านบทละครเรื่องใหม่อย่างตั้งใจ โดยโบแปะสติกเกอร์เอาไว้เป็นรูปจูบกับชู2นิ้วสู้ๆ น้องมะลิเวลาทำงานดูตั้งใจมากๆเลยค่ะ สมแล้วค่ะที่มีพ่อปอเป็นไอดอล ซึ่งพอน้องมะลิแต่งตัวแบบนี้ก็คิดถึงปอขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นปอมักจะได้รับบทละครเกี่ยวกับบ้านนาอยู่บ่อยๆ แฟนๆคอมเมนต์รัวๆเลยว่าแย่ๆ รอติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ น่ารักค่ะมะลิคนสวยรอดูผลงานชิ้นใหม่นะคะลูก ตั้งหน้าตั้งตาอ่านบทเลยนะหนูมะลิ ลูกพ่อปอเชื้อไม่ทิ้งแถว รอติดตามผลงานนะคะพี่ลิ น้องมะลิยิ่งนับวันก็ยิ่งเก่งตามรอยคุณพ่อมากขึ้นเรื่อยๆ เอาเป็นว่าเรามารอชมผลงานใหม่ของน้องมะลิกันนะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยค่ะ